Live Streaming บอกเลยว่าเป็นไลฟ์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ว่าเดือนนี้เราจะมีไลฟ์อีกเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใน feel ละครแล้วก็เดือนนี้ส่งท้ายแล้วก็เจอกันมกราอีกทีหนึ่งกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกนะครับ อี พี สามสิบแปด ขอบพระคุณพีขอบพระคุณน้องแล้วอยากแล้วกินโอ้ยมากินมาท้าเราที่งานโตเกียวมิวสิกดีหลายพี่น้องนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกขอบคุณบ้านฮักต่างๆนะครับขอบคุณแม่ฮักอเมริกาด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่สุอเมริกาพี่เจนเกาหลีนะครับผมที่ส่งช่อดอกไม้มาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดอร์นะครับพี่น้องขออนุญาตขอบคุณนะครับผมมาลัยน้ำใจส่งถึงบอสบิ๊กจากแม่มนจากพี่กันนะครับโอ้ยดีใจหลายเด้อที่ฮักที่แพงกันบอที่มาพากันเนาะแม่เนาะ ขอบคุณนะครับกำลังใจจาก แม่ลุงไพลินนะครับมาจากโคราชนะครับเดินทางมาถึงที่นี่เลยนะครับมาจากโคราชเลยนะครับพี่น้องบอกเลยว่า
โคราช
ดีใจแห้งครับพี่น้องอ่ะ อันเก่ามั้ยโอเค
โอ้
ขอบคุณพี่นัทนัทเกาหลีด้วยนะครับ โอเค
อืมกำลังใจบอสบิ๊ก
ขอบคุณกำลังใจบอสบิ๊กจากมัมฝนบ้านฮักเต้าหยีน้องอาร์ตโอ้บ้านฮักน้องอาร์ตขอบคุณนะครับขอบคุณจากบ้านฮักน้องอาร์ตนะ ขอบคุณจาก อยู่เคียงข้างบอสเสมอบ้านฮักนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้ว่าเลยถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบโตเกียวมิวสิกขออวยพรให้พี่น้องมีความสุขนะครับแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าถิ่มอย่าป่าทีมงานโตเกียวเด้ออย่าถิ่มลูกถิ่มหลานเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ขอพอพี่พี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณ food support จากบ้านฮักต่างๆ ขอบคุณแม่บิกกี้นะคะ ขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณพี่หลิวแล้วก็พี่พี่ๆทีมงานทุกคน ขอบคุณป้าเอียงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากบ้านฮักน้องสแตมนะคะ แล้วก็ ด้อมกำลังใจเต้าตาหวานนะคะ แล้วก็มีพี่สาวไม่ออกน้ำแล้วก็พี่ชายไม่ออกน้ำนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ล้นๆขอบคุณชุดสวยๆจากแม่มนด้วยนะคะ ตาชุนให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกัน อี พี หน้าปีหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกๆบ้านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้นะคะ เริ่มต้นใหม่ปีหน้าเดือนมกรานะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากมีนานะคะ ขอบคุณมาลัยจากมีนานะคะ แล้วก็บ้านฮักน้ำตาลนะคะ แล้วก็บ้านฮักอนงนาถนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่ๆน่ารักทุกคนเลยน่ารักตลอดเลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอนนี่ค่ะ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณเอ่อแม่แม่ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ซื้อบัตรกลุ่มปิด อี พี ที่ สามสิบแปด ปอบแลนด์นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักน้องแอนนี่นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่ support แล้วก็เอ็นดูหนูมาตลอดเลยนะคะ หนูสัญญาว่าหนูสิพัฒนาเจ้าของแล้วก็เฮ็ดให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอล
ครับผมก็ น้องบอลโตเกียวมิวสิกนะครับผมขอขอบคุณจากบ้านฮักเต้าหวานนะครับผมมีเป็นร่มนะครับ แล้วก็เป็นมาลัยอยู่ข้างใต้นะครับโอ้ให้เยอะมากนะครับ ทุกคนถือไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ยังคอยสนับสนุนอ่าทีมงานโตเกียวมิวสิกรวมถึงบอลด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพี่ๆศิลปินแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ยังคอยสนับสนุนคอยรักแล้วก็คอย support นะครับผมพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกก็จะ อ่าพยายามสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับผมที่รักแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ประชุมเด้อลูกเด้อ
สวัสดีครับผมน้องหยีเองครับผมกจะลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี สามสิบแปดปอบแลนนะครับผมวันนี้กำลังใจมาหลายแห้งนะครับผมเป็นใดกันแน่นอนมากันว่าอ่าสำหรับ อี พี สามสิบแปด นี้นะครับผมก็ น้องไอกับขอขอบคุณนะครับผมสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับผมจากบ้านฮักเต้าหยีกับแก๊งนี้เพื่อหยีนะครับผมแล้วก็กำลังใจจากมัมปุ้มนะครับมาลัยน้ำใจน่ารักมากๆเลยครับท่านโฮมนะครับผมมาเอาขึ้นมาติดระเบิด
เอาขอโทษเด้อขออภัย
ไม่ไม่มาติดกระเด้งเลยนี่เฮ้ย เออ เออเออเอาต่อต่อนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเนื้อซิงเกิลเด่นนะครับเมื่อนี้ขอบคุณสำหรับ food support นะครับผมจากแก๊งนี้เพื่อหยีนะครับผมจากมัมมัมสี่สี่มัมนะครับมัมโผนมัมเพยมัมพี่โรสมัมดาวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งบ้านนะครับผมจากบ้านฮักสี่เต้านะครับผมจากมัมปุ้มนะครับช่วยเมื่อนี้กับอิ่มท้องกันทั่วหน้านะครับผมกับขอขอบคุณกำลังใจมากๆนะครับผมกับสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปไม่หยุดครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับกีตาร์นะครับขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้จะมาลัยจากบ้านฮักเต้าพี่นะครับ แล้วก็มาลัยจากบ้านบ้านฮักเต้าหวานนะครับ บ้านน้องบอลนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่มัมอ้อย แล้วก็มัมตู่แล้วก็แม่กนกพรนะครับ แล้วก็รวมถึงเอ่อพี่ฮักเพื่อนฮักที่สหรัฐอเมริกานะครับสำหรับ food support ในครั้งนี้นะครับ ก็แล้วก็รวมถึงขอขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจทุก ๆ คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณพลังใจที่ดีนะครับกีตาร์เองก็คงจะมีแต่ความซื่อสัตย์แล้วก็เอ่อการตั้งใจทำงานนะครับที่ที่จะเอามาให้กันกับทุกๆคนนะครับ จะพยายามทำผลงานให้ได้ดีที่สุดนะครับ อีกครั้งขอขอบพระคุณพี่นิกกี้อังกฤษนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณเอ่อมัมอ้อมหมวกเขียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีแม่แม่บ้านฮักตาอ้อนแล้วก็สวัสดีแม่แม่มัมทุกคนด้วยนะครับ ก็น้องเวฟขอขอบคุณนี่เลยร่มอันบักใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ อ่า นี่ พวงมาลัยนะครับ จากแม่โบบานพี่แนนแล้วก็พี่นีบ้านตะหวานนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านฮักตาอ้อนด้วยนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สนุกมากแล้วก็ท้าทายสำหรับเวฟมากเพราะว่าเริ่มมีบทเยอะแล้วก็เริ่มได้แบบเป็นตัวเดินเรื่องนะครับ ก็ใครชอบจังหวะไหนก็สามารถ คุยกันได้นะครับ บอกคอมเมนต์กันได้ว่าเออชอบน้องเวฟตอนฉากโบ๊ะบะจังเลย หรือว่าชอบตอนแบบ หนีผีปอบก็ดีนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้องอ้อนเป็นนานๆนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์ของพวกเราด้วยครับ ก็มี food truck ครับโอ้โหอาหารข้าวเยอะมากตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็จะเห็นจากรูปเลยว่าโอ้โห ดีใจมากเลยครับ ได้เป็น food truck ของ ร่วมกับพี่ๆและน้องบอลนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่นะคะ แม่แม่ๆค่ะ อี พี นี้สนุกไหมคะ รีวิวกันมาหน่อยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้ำผู้ผู้นะคะ จากมีเอิร์ธด้วยนะคะ ขอบคุณมัมปาที่มาทำเล็บสวยๆให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักเต้าตัวเล็กหรือว่าบ้านฮักน้องเจนนี่ซีโปขอบคุณแม่แม่ๆทุกท่านที่เอ็นดูและเมตตาค่ะ ขอบคุณค่ะ มามามิ
สวัสดีครับอ่าก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณอ่าทุกๆคนเลยนะครับผมที่ติดตามนะครับผมที่ติดตามชมกลุ่มปิดนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับผมขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฟุกจิระนะครับผม อี พี นี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับผมที่ อ่าที่ได้มาเป็นร่มนะครับ อี พี นี้เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ขอขอบคุณบอสบิ๊กนะครับผมที่ให้โอกาสในการ อ่าทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมนะครับผมแล้วก็แล้วก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามฟุกและก็โตเกียวมิวสิคทุกคนต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
คัปเปอร์
สวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักมาหมีฮักเบบีนะครับผมขอบคุณมากๆที่ support แล้วก็อันนี้เด็กคนนี้เสมอนะครับผมขอบคุณอ่ามัมรับรับด้วยนะครับผมขอบคุณอ่าช่อดอกไม้จากมัมอ้ำแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่หนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอ่าอ่ามาลัยน้ำใจผ่านเพจจากแม่หนูใจด้วยนะครับผมแล้วก็แม่เดือนงานที่ไปนวนครนะครับไม่ได้พูดถึงในคลิปตอนนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเอ่ออ่า มันหลายคนก็เลยจำไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมมัมมัมทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนเลยที่ support แล้วก็ให้กำลังใจเด็กคนนี้เสมอนะครับผมขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เมตตากันขอบคุณที่เอ็นดูกันนะครับผมก็เช่นเคยตาม step ชอปเปอร์ชอปเปอร์จะพูดคำเดิมเสมอนะครับว่าชอปเปอร์จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะตอบแทนแรง support นี้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่ารักคนไม่ผิดแล้วก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวเด็กคนนี้ครับขอบคุณนะครับรักนะครับ
นะครับ ขอบคุณบอสนะครับขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับที่แบบว่า ไม่ว่าจะเกี่ยวกับบ้านฮักหรือว่าเกี่ยวกับมาลัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ อี พี สามสิบแปด หรือว่าปอบแลนด์หรือว่าใน อี พี หนึ่งจนถึง อี พี วันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ทำให้มันเกิด หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ happy ไปกับเรานะครับ ขอบคุณบ้านฮักทุกๆบ้านนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นบ้านของบอส บ้านของศิลปิน บ้านของ dance หรือว่าพี่เบื้องหลังทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยทุกคนมีความสำคัญมาก ผมขอขอบคุณ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี ชาวโตเกียวมิวสิกสุขุสุขคนเด้อครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมที่สนับสนุนพวกเข้าเช่าโตเกียวมิวสิกด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมช่อดอกไม้ที่สวยจากพี่นิต้านะครับบ้านฮักเหวินน้ำเด้อครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผมมาไล่จากบ้านฮักเหวินน้ำครับขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องนะครับ พี พี เอฟ ซี ในบ้านฮักนะครับแล้วก็อยู่รอบนอกนะครับที่เมตตาเอ็นดูสนับสนุนเหวินมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ สามสิบแปด นี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี โตเกียวสุขุสุคนนะครับผมขอบพระคุณทุกบ้านนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมที่ support ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปาก้องวายุคนนี้นะครับผมที่ยังเอ็นดูนะครับผมที่ยัง support ที่ยังมาคุยกันในด้อมเรื่อยๆนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับแม่ๆพี่ๆในด้อมนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ในด้อมก้องวายุนะครับผมมาคุยกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมเค้กจากพี่เบียร์นะครับผมวันนี้มาแต่ มาแต่ทางไกลครับพี่น้อง แล้วก็ขอบพระคุณพี่ออฟ้านะครับผมวันนี้มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ก้องวายุนะครับผมเป็นพี่สาวนะครับผมตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับผม support ก้องมาโดยตลอดวันนี้ข้ามประเทศสิบกว่าประเทศมาหาก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณพี่ออฟ้ามากๆนะครับผมแล้วก็นะครับผมอันนี้คุณแม่พี่นุ้นนะครับผมเอาของขวัญมาให้ก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับยังไงก็ เอ็นดูก้องวายุคนนี้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องครับอย่าถิ่มอย่าปากันนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณบ้านฮักสกายทุกคนนะครับผมขอบคุณมาลัยแล้วก็ขอบคุณไปฮอดผู้ที่ว่าเฮ็ดให้กายมีมื้อนี้ก็คือบอสซองดูฮีแล้วก็ขาดบ่ได้คือบอสบิ๊กแล้วก็คนอื่นๆอีกที่ว่าสนับสนุนกายมาผลักดันกายมาตลอดครับผมก็อยากขอบคุณหลายๆครับก็ ขอบคุณที่ยังเอ็นดูขอบคุณไปฮอดอ่า food support เมื่อเช้าด้วยนะครับผมของทุกๆบ้านฮักนะครับผมก็ได้อาศัยกันกินครับผม ก็เงินที่ได้มานี่ก็สิ เอาไป ซื้อของที่ว่าเป็นประโยชน์นะครับผมพัฒนาเจ้าของต่อไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปเสื้อผ้านะครับผมที่ว่าส่งมาให้ทางบ้านนำเด้อครับผมแล้วก็รองเท้ายังมีอีกหลายคนที่บ่ได้เอ่ยถึงกายก็ต้องขอโทษนำเด้อครับผมมื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่ก็คันดีแหน่ก็ขอบคุณหลายๆครับคันบ่ดีกายก็ขออภัยหลายๆครับผมแล้วกายก็สิปรับปรุงแก้ไขต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนะครับ วันนี้กับขอบพระคุณนะครับสำหรับมาลัยจากบ้านฮักน้องน้ำอูนนะครับ จากแม่แม่บ้านอ่าด้อมเดมอนสิบเอ็ดด้วยนะครับ ผมกับขอบพระคุณนะครับความมักแม่ความเมตตามานี่อาจจะเสียงแงบหน่อยนะครับ เพราะว่าแพ้ smoke นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยน้ำนะครับ เพราะว่าวันนี้แพ้ smoke อย่างมากเลยนะครับเลยเสียงกะมีแหบแน่นะครับ อาจจะไม่ถึงว่าบางช่วงต้องขออภัยด้วยนะครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณความมักแม่ความเมตตาจากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกนะครับขอ ทำไมมองอย่างนั้นคะขอขอบคุณมา ขอบคุณช่อจากพี่หงหยุกบ้านฮักพี่บอลนะครับแล้วก็จาก ช่อจากน่าจะเป็นคุณแม่อะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าไม่ได้เขียนชื่อหนูไม่เห็นนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่รัฐเยอรมันบ้านฮักพี่ลีโอนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจากบ้านพลังรักเต้าปะทู แล้วก็จาก แม่แป้วแคนาดานะครับ แล้วก็ บ้านฮักน้องซีแกมแฟมิลี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับดีโอโตเกียวมิวสิกครับ วันนี้ขอบคุณไปยังมาลัยเอ่อช่อมาลัยจากแม่กิ๊กนะครับ แล้วก็แม่รัฐ เยอรมันนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับของแม่รัฐเยอรมันนะครับ แล้วก็มีพี่เฟิร์นแล้วก็แม่มนนะครับ แล้วก็บ้านฮักน้องลีโอนะครับผมวันนี้ขอบคุณมายังทุกๆฝ่ายเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบายไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมาลัยบ้านครับคุณชินจังนะครับ ขอบพระคุณแม่กนิกา แม่กุลนะครับ แม่อุ่น แม่ไหมนะครับ แม่วิไลแม่แจ็ค แม่วัชรา แม่ดม แม่พร แม่น้อย แม่สมร พี่แนนคนสวยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อ่าแล้วก็ขอบพระคุณแม่แจ็คนะครับอ่าแม่น้องลีโอนะครับที่ทำอะไรสวยๆนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี น่ารักหน้าจอทุกท่านเลยนะครับ ที่รักและติดตามครูชินจังและก็โตเกียวมิวสิกนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอบพระคุณมาลัยบ้านฮักครูชินจังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมบ้านฮักแพงน้องยูรินะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ฝ้ายเกาหลีพี่ต้นอ้อเกาหลีพี่หญิงนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณบ้านฮัก support น้องยูรินะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับผมแม่ฮักสารคามนะครับแล้วก็แม่ฮักน้องยูรินะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม อี พี ที่ สามสิบแปด เป็นยังไงเนาะครับผมคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมน้องยูริกับพี่ๆกะเฮ็ดให้เต็มที่แล้วนะครับผมกะขอขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องยูริด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องครูจูนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ อี พี ที่สามสิบแปดปอบแลนด์นะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักครูจูนี่ค่ะ จากพี่ๆแม่ๆนะคะ ในด้อมบ้านฮักครูจูนี่ค่ะ ขอบคุณมาลัยจากอ่าแม่นุชสวีเดนนะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณการ support ที่พัก แล้วก็อาหารการกินจากพี่เจมส์พี่สุค่ะ ขอบคุณพี่ๆในด้อมบ้านฮักครูจูนี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ